ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาและทรงให้โอกาสในการสนองงานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริสืบเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันการสนองงานในปีนี้มหาวิทยาลัยขอรายงานผลการดำเนินงานที่ยังคงค้างของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และผลการดำเนินงานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณและมีพระราชานุมัติให้ดำเนินงานดังนี้การผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ยังคงค้างของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถั่วฝักยาว ยี่สิบสาม กิโลกรัม พริกชี้ฟ้า ห้าสิบ กิโลกรัม ฟักทอง ห้าสิบ กิโลกรัม บวบ ยี่สิบสี่ กิโลกรัม แตงกวา สองร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม ปัจจุบันผลิตได้ตามเป้าหมาย พร้อมส่งมอบและกำลังทดสอบเปอร์เซ็นต์การงอก ผลการดำเนินงานของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี หก กิจกรรมหลัก มีผลการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง การพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ผัก ห้า ชนิดได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง มะเขือเทศพื้นเมือง และลูกผสม สาม ประเภท ก มะเขือเทศพันธุ์พระราชทานลูกผสมได้ แปด คู่ผสม ข มะเขือเทศพื้นเมืองพันธุ์แท้ได้ สิบสอง คู่ผสม ค มะเขือเทศรับประทานผลสดได้ สิบสอง คู่ลูกผสม หนึ่งจุดสอง แตงกวาคัดเลือกต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ หกพัน และคัดเลือกพันธุ์ใหม่ หกพัน หนึ่งจุดสาม ฟักทอง คัดเลือกพันธุ์อย่างต่อเนื่อง มี หก เบอร์ แบ่งเป็น สอง กลุ่ม ก กลุ่มฟักทองผลเล็ก มี ห้า เบอร์ ได้แก่ พันธุ์ลายข้าวตอกเบอร์หนึ่ง พันธุ์ประดับใช้ลักษณะของสีเปลือก และรูปทรงที่แปลก คัดไว้ สาม เบอร์ คือ เบอร์ สาม เบอร์ สี่ และเบอร์ ห้า พันธุ์น้ำมัน มีเยื่อหุ้มเมล็ดบาง ผลไม่ใหญ่มาก ติดผลดี มีจำนวนเมล็ดมาก ขอ กลุ่มฟักทองผลใหญ่ เป็นฟักทองพันธุ์พื้นเมือง มีเนื้อหนา ละเอียด สีเหลืองทอง รสชาติหวานมัน คอ การศึกษาฟักทองพันธุ์อื่นๆ เพื่อเพิ่มฐานพันธุกรรมฟักทอง อีก เก้าพัน หนึ่งจุดสี่ พริกแบ่งเป็น สาม กลุ่ม ก พริกหนุ่ม นำพริกหนุ่ม สิบเอ็ด พันธุ์ มาปลูกคัดเลือกได้พันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงที่สุด สามพัน ขอ พริกชี้ฟ้านำพันธุ์พริกชี้ฟ้า แปดพัน มาปลูกคัดเลือกพันธุ์ใหม่ พบว่าพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงที่สุด สามพัน คอ พริกขี้หนู นำพันธุ์พริกขี้หนู ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ มาปลูกคัดเลือกพันธุ์ใหม่เพิ่มเติม พบว่าพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงที่สุด สามพัน หนึ่งจุดห้า ถั่วฝักยาวไร้ค้าง เพื่อให้ได้ถั่วฝักยาวไร้ค้างสีม่วง จึงทำการผสมถั่วไร้ค้างที่คัดเลือกได้กับถั่วฝักยาวสีม่วงกำลังดำเนินการทดลองปลูกเพื่อศึกษาลักษณะของเมล็ดพันธุ์ที่ได้ เพื่อให้มีฝักสีม่วง ไม่เลื้อย และมีรสชาติหวานกรอบ กิจกรรมที่ สอง การทดสอบความเสถียร สองจุดหนึ่ง มะเขือเทศลูกผสมพระราชทาน ให้ผลผลิตมากกว่า สามพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ สองจุดสอง มะเขือเทศรับประทานสด ลูกผสมพื้นเมือง ให้ผลผลิตมากกว่า สามพันแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ สองจุดสาม พริกชี้ฟ้า พันเบอร์สอง ให้ผลผลิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด กิโลกรัมต่อไร่ พันเบอร์สิบสอง ให้ผลผลิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสองศูนย์ กิโลกรัมต่อไร่ กิจกรรมที่สาม การผลิตเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่ได้ส่งมอบแล้วตามเป้าหมาย ได้แก่ พริกชี้ฟ้า เป้าหมาย ห้าสิบ กิโลกรัม ผลิตได้ ห้าสิบ กิโลกรัม ฟักทอง เป้าหมาย สี่สิบ กิโลกรัม ผลิตได้ ห้าสิบ กิโลกรัม ผักกาดกวางตุ้ง เป้าหมาย ห้าสิบ กิโลกรัม ผลิตได้ ห้าสิบ กิโลกรัม ข้าวโพดเทียนหวาน เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ผลิตได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม บวบ เป้าหมาย ห้าสิบ กิโลกรัม ผลิตได้ ห้าสิบ กิโลกรัม เมล็ดพันธุ์ที่ยังคงค้าง พร้อมส่งมอบ ได้แก่ มะเขือเปราะเจ้าพระยา เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ผลิตได้ ห้าสิบ กิโลกรัม ถั่วฝักยาว เป้าหมาย สองร้อย กิโลกรัม ผลิตได้ หนึ่งร้อยสองจุดห้า กิโลกรัม พริกขี้หนู เป้าหมาย สามสิบ กิโลกรัม ผลิตได้ สิบเก้า กิโลกรัม พริกหนุ่ม เป้าหมาย ห้าสิบ กิโลกรัม ผลิตได้ สิบจุดสอง กิโลกรัม แตงกวา เป้าหมาย เจ็ดสิบ กิโลกรัม ผลิตได้ ยี่สิบ กิโลกรัม กิจกรรมที่ห้า การผลิตต้นกล้าไม้ผลพื้นเมือง การผลิตกิ่งพันธุ์ มะม่วงน้ำดอกไม้ จำนวน หนึ่งพัน ต้น มะม่วงโชคอนันต์ จำนวน หนึ่งพัน ต้น มะม่วงสามฤดู จำนวน ห้าร้อย ต้น มะม่วงแก้ว จำนวน หนึ่งพัน ต้น ขนุนทวาย จำนวน หนึ่งพัน ต้น มะกอก จำนวน สองร้อย ต้น และมะขามเปรี้ยวฝักใหญ่ จำนวน สามร้อย ต้น พร้อมส่งมอบได้ครบ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิจกรรมที่ หก การบริหารจัดการควบคุมศัตรูพืชอย่างปลอดภัย ได้ผลิตภัณฑ์กำจัดศัตรูพืชจำนวน ห้า ผลิตภัณฑ์ คือ เชื้อไตรโคโดมา สารสกัดจากพืชกำจัดแมลง สารสกัดจากพืชกำจัดโรค เชื้อรากำจัดแมลง ต้นพันธุ์หางไหล เพื่อให้เจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ สามารถผลิตและใช้สารกำจัดศัตรูพืชได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา รู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และยังความปลาบปลื้มยินดี แก่ครูอาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ได้มีโอกาสพัฒนาพันธุ์พืชเพื่อสนองงาน ในเบื้องพยุคลบาท ยังประโยชน์สุขแก่ประชาชนชาวไทยให้มีพันธุ์พืชดีๆ สืบต่อไปชั่วลูกหลาน
โลยี รอบรู้เทคโนโลยีให้สังคมดีอยู่ดีกินดี